10 แอมป์12 แอมป์เลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ โอ้โหตกใจเลย โอ้โหได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ แผงมือสองนะครับนี่10ถึง 11ถึง12 แอมป์เลยนะครับผมอันนี้10 บัตรบาร์นะ10 บัตรบาร์ สวัสดีครับผม Tanum Solar Cell ครับผมวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันพักผ่อนสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมเนาะ นะครับจะถึงหน้า ลงนาแล้วนะครับผมก็อยู่ที่นานะครับบ้านนาก็เริ่มไถนาแล้วนะครับผมเนาะ ไถ บ้านแถวอีสานก็ฮอกไถนาหุดนะครับไถกบต่อเฟืองนะครับผมเนาะไถเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวถือโอกาสนะครับว่า คราวที่แล้วนะครับที่ทำคลิปไปนะครับที่ไปซื้อแผงมือสองนะครับอยู่ที่ บ้านคำกั้งนะครับเนาะ อำเภอกุชินารายณ์นะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะห่างจากบ้านผมไปประมาณ100 กว่าโลนะผมก็ขับรถไปเพื่อจะไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ ถูกใจด้วยนะครับเพราะว่ามันแตกไม่เยอะนะครับมันแตกไม่เยอะ นะครับแตกร้าวน้อยมากนะครับ ขนาดแผงที่มันเหลือเลือกเขานะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับผมมันจะมีตู้คอนเทนเนอร์มาลงนะครับผมเนาะ ก็ลงประมาณครึ่งเดือนนะครับก็ของเกือบหมดนะครับผมเพราะว่าทุกวันนี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยราคาถูกโคตรถูกเลยนะครับผมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแผงมือหนึ่งมือสองแผงแตกร้าวอะไรต่างๆที่มันนำเข้ามาจากประเทศจีนนะส่วนมากนะครับจะนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับเมืองไทยก็มีผลิตนะครับแต่ น้อยนะครับผมเนาะแล้วก็ ที่ผมไปซื้อมาเนาะก็เป็นแผงแตกร้าวนะครับที่นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับแต่ว่า แรงดันแล้วก็กระแส มันก็น่าจะออกดีนะครับเพราะว่าที่ผมไปซื้อนะครับผมวัดแค่แรงดันนะ ไม่ได้รีวิวอะไรที่มันละเอียดมากนะครับเดี๋ยววันนี้นะได้โอกาสนะครับเดี๋ยวเอาแผงที่ผมไปซื้อนั่นแหละนะครับสุ่มดูนะครับ ดูแรงดันแล้วก็ดูกระแสนะครับผมเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองมาต่อดูนะครับว่าแรงดันแล้วก็กระแสมันจะออกดีไหมนะสำหรับแผง มือสองแตกร้าวนะครับผมเนาะอันนี้ผมไม่ได้บังคับทุกคนซื้อนะผมจะรีวิวตามที่ผมเห็นนะครับเพราะว่าของผมส่วนมาก ผมจะใช้เป็นแผงมือสองเกือบทั้งหมดนะครับแผงมือหนึ่งผมจะมีอยู่ประมาณ 5-6 แผงนะครับไม่เยอะนะแผงมือหนึ่งผมนะครับ เนาะผมก็ไม่ได้ให้ทุกคนมาเล่นแผง มือสองนะแล้วแต่ว่าทุกคนจะตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมทำคลิปเพื่อให้เป็นการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมเนาะเพื่อไม่ให้เพื่อนๆได้เนี่ยอย่างน้อยก็มีตัวเลือกเนาะระหว่างแผงมือหนึ่งกับมือสองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผมไปเลยครับผม มาลองเทสดูเลยนะครับผมว่าแรงดันแล้วก็กระแสมันจะออกดีไหมนะครับแผงเป็นแผงมือสองนะเน้นย้ำนะครับแผงมือสองแตกร้าวนะครับผม ยี่ห้อ DA SOLAR นะครับผม540 วัตต์นะครับผมเนาะส่วนพวก VMP พวก LMP VOC นะครับอันนั้นผมจะไม่พูดถึงนะเพราะมันเป็นแผงมือสองอาจจะไม่ได้ถึงมาตรฐานของมันตามแมนเพจที่มันเขียนไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาวัดจริงๆเลยนะกับเวลานี้ก็เป็น เวลา 11 โมงแล้วนะครับพระอาทิตย์ค่อนข้างแดดจ้าเลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะวัดแรงดันให้ท่านดูก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยวัดกระแสนะครับตามสเต็ปนะครับช็อตกระแสให้ดูนะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม โอ้เวลานี้ก็เป็นเวลา11 โมงแล้วนะครับแดดกำลังจ้าเลยนะ นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลอง วัดแรงดันกันก่อนนะครับนี่นะครับนี่นะต่อมาจากนี่นะครับนี่ เดี๋ยว มาที่ DC นะครับมาลองวัดดูกันนะจ๊ะ จะออกดีหรือเปล่าแผงมือสอง เฮ้ย43 โวลต์นะครับ นี่นะ43 โวลต์นะครับนี่เห็นไหม43 โวลต์ นี่นะครับ 43.6 นะครับนี่นะครับ อันนี้คือโวลต์ลอยนะใน43 โวลต์นะครับแดดก็ประมาณ 11 โมงนะครับจ้าเลย นี่นะครับผม 43.5 โวลต์นะ นิ่งๆเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวมาช็อตกระแสกันนะครับผมเนาะ มาช็อตกระแสกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โหได้12 แอมป์เลยนะครับผมโอ้โห โอ้โหเยอะมากโอ้โหตกใจเลย10 แอมป์เลยนะครับผม โอ้โห10 แอมป์เลยนะครับผมนี่10 แอมป์12 แอมป์เลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ โอ้โหตกใจเลย โอ้โหได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ แผงมือสองนะครับนี่10ถึง 11 ถึง 12 แอมป์เลยนะครับผมอันนี้ 10 busbar นะ 10 busbar 540 วัตต์นะครับเป็นแผงยี่ห้อ DA SOLAR นะครับเป็นแผงมือสองนะครับได้ประมาณนี้เลยนะครับ11แอมป์นะครับผมนี่ ครับให้ดูชัดๆนะครับนะโวลต์ก็ได้ประมาณ 43 โวลต์นะครับผมแรงดันนะ นะครับผมพอใจนะได้ขนาดนี้นะครับผม